การสร้าง Google Business เพื่อให้กิจการของคุณปรากฏบน Google Maps สามารถทำได้ตาม ขั้นตอนนี้ 1. เข้าสู่ Google Account ให้คุณลงชื่อเข้าใช้ Google Account ที่คุณต้องการเชื่อมโยงกับกิจการ ของคุณหากยังไม่ได้ทำ 2. เข้าสู่ Google My Business เข้าไปที่ Google My Business โดยเข้า www.google.com/business ในเว็บเบราว์เซอร์ของคุณ 3. คลิกที่เริ่มต้นที่ Google My Business หากคุณไม่ได้ลงทะเบียนกับ Google My Business มาก่อน คลิกที่ปุ่ม เริ่มต้นที่ Google My Business เพื่อเริ่มต้น 4. กรอกข้อมูลของกิจการ กรอกข้อมูลของกิจการของคุณรวมถึงชื่อ ที่อยู่ หมวดหมู่ธุรกิจ และข้อมูลติดต่อ 5. ยืนยันที่อยู่ คุณจะได้รับการยืนยันที่อยู่ผ่านไปรษณีย์หรือผ่านวิธีการอื่น ๆ ที่ระบุไว้ 6. ตั้งค่าหรืออัปเดตข้อมูล เพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติม เช่นเวลาทำการ รูปภาพ และโปรโมชั่น ถ้ามี 7. ตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดที่คุณกรอกและแน่ใจว่าถูกต้อง 8. การเผยแพร่บน Google Map คลิกที่ สร้าง เพื่อเผยแพร่ข้อมูลของคุณบน Google Map เมื่อคุณท่าขั้นตอนเหล่านี้เสร็จสิ้น กิจการของคุณจะปรากฏบน Google Map และผู้คนสามารถ ค้นหาและพบกิจการของคุณได้